สวัสดีครับ มิตรสหายทั้งหลาย ผมน้าหม่อมนะครับผม จาก MOTOBIKE SOLO THAILAND นะครับผม ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้โควิดก็เริ่มจะจางไป แต่ก็ไม่ควรประมาท สวมแมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ อย่ากาดตกก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง ก็วันว่างมาเตรียมรถเตรียมอะไรสำหรับท่านที่คิดจะไปท่องเที่ยวนะครับ โซ่ ตั้งง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับ ตั้งง่ายๆ แต่วันนี้ผมจะชวนไปตั้งโซ่ให้กับลุงแดงนะครับ หรือ ฮอนด้า ซี หนึ่งสองห้า นั่นแหละครับผม รถที่มีตำนานมายาวนานนะครับผม มันดังมานานละ ดังประมาณเดือนได้แล้วครับ โซ่ คันนี้ไม่เข้าศูนย์ ไม่เคยเข้าศูนย์ ไม่เคยอะไรนะครับ อันดับแรกก็ต้องเตรียมเครื่องมือนะครับผม เครื่องมือแล้วก็ถอดบังโซ่ ซึ่งจะมีสองชิ้นนะครับ เราถอดบังโซ่ตัวล่างออก หรือใครจะไม่ถอดก็ได้นะครับ โดยแกะยางสีดำๆที่ไว้สำหรับดูโซ่เวลาหยอดน้ำมันอะไร แกะยางตัวนั้นออกก็ได้นะครับผม แล้วไปตั้งตรงหางปลา ไม่รู้ใครไปเรียกนะครับ ไม่เห็นมีปลาสักตัว ใครรู้ว่ามันมี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ความเป็นมาอย่างไรเกี่ยวกับหางปลาบนรถเครื่องเนี่ย
มันยอดมาก
ก็ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าไม่เห็นมีปลาสักตัวครับ ไม่มีน้ำไม่มีอะไร ทำไมต้องเรียกหางปลา แต่หัวปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม เนี่ยครับผม แต่ผมคิดว่าถอดบังโซ่มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถอดง่ายๆ ขันน็อตออกสองตัวแค่นั้นเองครับ โดยใช้น็อตหกเหลี่ยมขนาดห้ามิลนะครับผม ถอดน็อตสองตัวออกง่ายๆครับผม แล้วก็ดึงฝาครอบโซ่ออกนะครับผม ฝาครอบโซ่รุ่นนี้อย่างที่บอกมีสองชิ้นนะครับ มีชิ้นบนกับชิ้นล่าง เราถอดเฉพาะชิ้นล่างอย่างเดียวนะครับผม เนี่ยถอดมาแล้วก็มีน็อตแค่นี้ ตัวแค่นี้ครับผม ตัวเล็กนิดเดียวครับผม ง่ายๆนะครับ ใครก็ทำได้ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับ ถอดบังโซ่ เนี่ยถอดน็อตออกแล้วก็ดึงบังโซ่ออกอย่างนี้นะครับผม บังโซ่สมัยนี้ก็เหล็กตีขึ้นรูปบางๆนะครับ ไม่เหมือนสมัยโบราณ โอ้โห บังโซ่หนาเตอะ หนักก็หนักนี่เบาครับผม เนี่ยสนิมก็เริ่มถามหานะครับผม มันโดนน้ำโดนนี่สนิมเข้าได้ ไอ้น้ำเข้าได้ก็สนิมก็เริ่มถามหาแล้วครับผม ตอนแรกผมว่าจะคิดจะพ่นน้ำยากันสนิมไม่พ่นดีกว่า ไว้โอกาสว่างๆอีกทีค่อยรื้อมาพ่นใหม่นะครับผม เนี่ยสังเกตโซ่หย่อนนะครับ เนี่ยหย่อนมากเลยครับผมเนี่ยที่รู้ว่าโซ่หย่อนเพราะว่ามันมันมันไปเบียดกับตัวบังโซ่แครกครับ เวลาเข้าเกียร์ก็ดังแกรกแกรกแกรกนะครับผมก็ถอดออก วันว่างวันนี้ว่างก็เลยถอดแกะมาตั้งโซ่นะครับผมตั้งโซ่ก็ตั้งง่ายๆใครก็ตั้งได้นะครับผมใช้กุญแจไม่กี่ตัวตามรูปที่ผมโพสต์มาตอนแรกนั่นแหละครับผม นี่นะครับ ตัวนี้หางปลานะครับ เนี่ยครับหางปลา ไม่รู้ใครตั้งฉายาว่าหางปลาผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม เนี่ยตัวนี้เป็นน็อตแกนล้อนะครับ ฝั่งซ้ายเบอร์สิบสี่ ฝั่งขวาเบอร์สิบเก้านะครับผม ใครไม่มีเบอร์สิบเก้าจะใช้กุญแจ ล็อกก็ได้ คีมล็อกก็ได้นะครับ เนี่ยผมใช้คีมล็อกเอานะครับผม คลายน็อตตัวนี้ออกคลายออกเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ถอดน็อตล้อนะครับ ไม่ใช่ถอดน็อตแกนล้อนะครับ คลายออกพอให้มันขยับ ล้อได้เพื่อเราจะได้ตั้ง โซ่ ตรงหางปลาได้นะครับ หางปลาก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ มีน็อตเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองนะครับผมเนี่ยคลายคลายเบอร์สิบตัวนอกครับ ตัวเล็กครับ คลายออกนะครับ ส่วนเบอร์สิบสองนั้นเราคลายเข้า โดยทั้งสองข้างนะครับ ต้องตั้งเท่ากันทั้งข้างซ้ายข้างขวาครับ จะมี หางปลาน็อตหางปลาอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับตั้ง ตั้งก็ตั้งง่ายๆนะครับ ดู mark ครับ ตั้ง mark ขีดขีดตรง swing arm เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีขีดขีดบอกนะครับ ว่าเราตั้งระดับไหน หลังจากตั้งแล้วก็ไปกะด้วยสายตาว่าเราพอดีขนาดไหน ตั้งโซ่ดีขนาดไหน ความจริงก็มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่แล้วนะครับ ตั้งระยะกี่มิลกี่มิลอย่างเงี้ยผมไม่ได้ใช้เครื่องมือ ก็ใช้สายตากะเกณฑ์เอานะครับผม จะมีติดอยู่เนี่ยครับผมน็อตหางปลาตัวนอกกันเบอร์สิบนะครับ ตัวในเป็นเบอร์สิบสอง ตัวนอกเราคลายออกนะครับ ส่วนตัวในนั้นหมุนเข้านะครับ เพื่อให้มันดึง ตัวดันโซ่มาจาก swing arm นะครับ ดึงออกมานะครับผม เนี่ยครับผม หลังจากตั้งแล้วก็ ฉีดสเปรย์ หรือว่าใช้น้ำน้ำมันเคลือบได้นะครับผม และประกอบดังเหมือนเดิมนะครับผมง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ